สบายดีพี่น้องสุขุสุขุพี่น้องเด้อมากินข้าวเช้านำกันพี่น้อง ทอดเหงือก แล้วก็แจ่ว คิงกินทอดไข่พี่น้อง ลวกผักมาแซ่บๆนำกันพี่น้องเด้อ
สบายดีพี่น้องยามมื้อเช้า ข้าวเช้านำกันเด้อ เอฟ ซี ที่ฮักแพงเมิดทุกผู้ทุกคนเด้อทั้งลาวทั้งไทย ทั้งต่างประเทศ มามามากินนำกัน ผมว่ากินข้าวเจ้า ทอดเหลือกพี่น้อง ทอดเหลือกงัว ข้าวคิงเพิ่นบ่กินเหลือกเพิ่นเพิ่นทอดไข่กิน เพิ่นจะกินไข่ แม่มอนกินเหลือกแซ่บ ลวกผักกะหล่ำแจ่วบักเลน มาลูกๆหลานๆหมดทุกคนกินข้าวนำกันเด้อ เพื่อนๆทางต่างประเทศ มากินนำกันเด้อ เล็กเม็กกี้ซาลี่คิม ถามเอื่อยไปละเด้อ เอื้อยเป้า ข้าวนำน้องเด้อ หุงข้าวฮ้อนฮ้อนฮักกะหุงแล้ว ข้าวเดียวก็สุกหุงข้าว แป๊บเดียวอย่างเงี้ย เอาเห็ดกินแล้วก็พอดีข้าวสุก
สบายดีพี่น้อง กินข้าวเช้านำกันเด้อ
บ่หนาวปานใดพี่น้อง ยามคืนเย็นเย็นหนาวหนาวเมื่อคืนน่ะ กลางเว้นน่ะพออยู่ บ่หนาวปานใด ผักโรงเรียนมานางตูนี่พี่น้องลูกสาวเพิ่น คือสิผัก ผักคือกันแหละเนาะ เส้นคือกัน แม่หมอนจักสิลงหยังเนาะพี่น้อง ขอบมกขอบใจทุกแรงเชียร์แรงใจนี่แหละเนาะ ขอบใจหลายๆเด้อทุกคำคอมเมนต์ทุกสิ่งทุกอย่าง แม่หมอนก็ได้แต่ยกโป้หัวใจให้ แม่หมอนบ่ได้คอมเมนต์เด้อ ตาลายอ่านหนังสือพุทธหนังสือยากพี่น้อง สายตาบ่ดี ใส่แว่น ใส่แว่นก็เบิ่งไปเบิ่งไปแล้วก็มืดอีก ยากรำคาญ ได้ให้หรอกว่ะ <laughs> ยกโป้ก็หัวใจให้เลย <laughs> ก็ขอบมกขอบใจ เอฟ ซี ลูกหลานเนาะที่ปกป้องแม่ตลอดทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกคำคอมเมนต์ ขอบใจหลายเด้อ ให้กำลังใจแม่ กำลังใจหลาน มื้อนี้สิพาเพิ่นไปซื้อสิน ไปหยิบสินพี่น้องกินข้าวแล้ว หลานอยากเป็นหยังก็สิให้เป็น แม่หมอนสิบ่ห้าม ปล่อยตามใจเนาะปล่อยอิสระถ้าเราสิไปกดดันเด็กก็บ่ได้เนาะพี่น้อง เราต้องปล่อยให้จิตใจเขาปลอดโปร่งโล่งสิ่งที่เขาอยากคิดสิ่งที่เขาอยากทำ คนที่กล้าออกเผชิญต่อหน้ามวลชนก็บ่อายถือว่าดีเนาะพี่น้อง ถือว่าดีที่สุด เราบ่อาย เรากล้าออกกล้าแสดง กล้าขึ้นเวทีคือว่าแหละเนาะ <laughs> กล้าขึ้นเวทีถือว่าดีสุดนะพี่น้อง แต่อายอายเนี่ยบ่ได้เลยนะจับไมค์ก็อายเนี่ยบ่ได้นั่นนะ
จับมาเขาสั่นดืดๆๆ
บ่ดังจักเทื่อเลยเนาะ เห็นบ่นักร้องคนดังนะเพราะฉะนั้นเพิ่นกล้าจับไมค์เนาะพี่น้อง <laughs> เพิ่นจึงดังได้ กล้าขึ้นเวที เพิ่นก็ดัง นี่คือกันนะเพิ่นว่าเพิ่นบ่อาย
ค่ะ บ่ได้อาย อาย
เขากล้านุ่งเพิ่นว่าเออกล้าบ่อายดอกกะ แม่ก็ตามใจนะ เลยตามใจหลานสุดแล้ว อยากเป็นผู้หญิงก็เป็นขอจะให้เป็นคนดีเนาะสิเป็นหยังก็อย่าส่วนตัวของเราเอง สิทธิของเราที่อยากจะเลือกเนาะพี่น้องเลือกที่อยากจะเป็น ขอให้เป็นคนดีในสังคมก็พอละ คนเฮาน่ะ เอาบ่ได้อิจฉาริษยาไผ บ่ได้ไปลักเล็กขโมยน้อย กินไปตามมีตามเกิดของเฮา สิ่งใดเฮามักเฮาก็เฮ็ด ถ้าสิ่งเฮาบ่มักผัดบังคับให้ไปเฮ็ดเนี่ยมันบ่ได้เนาะพี่น้องนั่นน่ะ ต้องเฮ็ดสิ่งที่ตัวเองชอบ คือกันเอาผัวเมียคือกันแหละ ลูกสาวเพิ่นมักแนวหนึ่ง แม่เพิ่นมักแนวหนึ่ง อืม แนวเขาบ่มักบังคับให้เขาเอาเขาบ่เอาให้น้อยน้อง <laughs> เขาก็เอาคนที่เขามัก <laughs> คือกันแหละแตกต่างกันแบบนั้นแหละพี่น้อง ต้องตามใจ งานคือกันผู้หนึ่งมักครูผู้หนึ่งก็มักหมอนั่นแหละ ก็คือกัน แต่ว่าแม่หมอนตามใจหลานสุดแล้ว ตอนนี้ก็ยังซ้ำนี่เนาะถ้าพังเบิ่งบัดตอนเพิ่นโต อายุเพิ่นได้สิบหกสิบเจ็ดปีสิเปลี่ยนสถานการณ์แบบใดเนาะ สาธุให้แม่หมอนอายุมั่นขวัญยืนถึงวันนั้นอยากเห็นหลาน อยากเห็นหลานโตเป็นหนุ่มเต็มที่เนาะ สิบเจ็ดสิบแปดปี ไปเบิ่งการงานของหลานสิแบบใดสิเปลี่ยนสถานการณ์แบบใดเนาะ อยากเห็น หลังจากเพิ่นเรียนจบแต่มันสิจบบ่ก็สิพยายาม เบิ่งสถานการณ์ คันบ่จบก็จำเป็นเด้พี่น้องเอ้ย คนเฮาอ่ะ คันเฮาบ่มีเงินเฮาก็เรียนบ่ได้ เราต้องไปหางานทำเด้ ต้องออกโรงเรียนเด้ หลายคนอยู่ พ่อแม่บ่มีเงินส่งเสริมลูกค่ะลูกก็ได้ออกโรงเรียน ไปหาเวียกเฮ็ดงานทำ ก็เลี้ยงชีพมันแหละพี่น้องเอ้ย แต่แม่หมอนสิเลี้ยงหลานถึงจุดนั้นบ่หรือบ่ เบิ่งไปเรื่อยๆพี่น้อง ชุดที่เหือแห้ง เท่าที่มีเนาะคันอยู่ดีมีแห้งบ่เป็นบ่เจ็บบ่ไข้ ไปสิสู้เพื่อหลาน คนนี้ อยากให้อยากเห็นหลานมีอนาคต แซ่บแซ่บเปลือกนี่ก็อ่อนอ่อน
แบบนุ่นบ่นุ่น
มันสิงัวบ่แก่งัวงัวน้อยมันจะบ่หยาบ มันอ่อน
อาหารแม่นี่ถึก จะไปสวรรค์จะซื้อเจออาหารแม่นี่บ่
อืม ชโนแพง ของกินสวรรค์ถือพี่น้อง ชโนเขาขายโลละร้อย
ปลาหมึกปีกมันก็เท่าใดก็สามสิบพัน
สวรรค์ผัด โลเท่าไหร่ เจ็ดสิบประมาณแปดสิบแปดสิบบาทนี่ล่ะ โลหนึ่ง
อยู่เซโนเฮานี่ก็แพง
โลละร้อย ชโน โลสามสิบพัน ปลาหมึกก็แพง
อิ่มแล้วพี่น้อง กินน้ำใส่หลายโพด <laughs>
อืม กินข้าวกินแต่น้ำแต่นั่นแหละ อิ่มน้ำไม่อิ่มข้าว ทอดจะใส่ยังใส่ทอดมาแล้วซีอิ๊วใส่บ่ อืม ไปเฮ็ดเองเพิ่น ทอดไข่ เฮียนเฮ็ดเองนะลูกเอ้ย บัดถึกแม่เฮ็ดบ่ได้ไผสิเฮ็ดให้เจ้ากิน เฮ็ดกินเองกับข้าวน่ะ โอ๊ย
อิหยัง
เกิดแม่ป่วยหยังขึ้นมาดิแม่เฮ็ดให้บ่ได้ดิจ้ะไผสิเฮ็ดเจ้ากิน เจ้าต้องเฮียนแอบเอาเวลาแม่เฮ็ดกับข้าวเจ้าสิต้องไปเบิ่ง ไปเบิ่งแม่เฮ็ดว่าแม่แกงแม่เฮ็ดแบบใดแม่ออมแม่เฮ็ดแบบใดแม่เฮ็ดลาบแม่เฮ็ดแบบใด ใส่หยังแหน่ก่อนอื่นหมดเฮ็ดแบบใด เจ้าต้องเบิ่งเด้อลูกเด้อ เจ้าต้องเบิ่งแม่เจ้าต้องเข้าครัวเวลาแม่เข้าครัวเจ้าต้องเข้าครัวเบิ่งแม่ เวลาแม่เฮ็ด เจ้าจั่งสิรู้ว่า โอ้วิธีการนี้แม่จั่งสิบอกก่อนอื่นต้องใส่ตัวนี้ก่อนใส่ตัวนี้ใส่ตัวนี้แม่สิแนะนำแบบนั้น เจ้าสิรู้แล้วเจ้าสิได้เฮ็ดกินเองเจ้า แม่นั่นแต่แม่ยังน้อยนะ เวลาแม่เข้าครัวน่ะแม่เฒ่าเลาเข้าครัวน่ะแม่สิไปนั่งเบิ่ง อีแม่ ออม เจ้าแกงหน่อไม้เจ้าใส่หยังแหน่จะเฮ็ดไปใด สิถามอีแม่อั่นเจ้าออมขี้เหล็กเจ้าใส่หยังแหน่ แม่สิไปถาม เวลาแม่แม่เฒ่าเลาเข้าครัวแต่แม่ยังน้อยนะ แต่แม่ยังส่ำนางลุงนี่นะ
เขาก็กดนะ
อืม แม่สิถามแม่สิแอบเฮ็ดเองเลยกับข้าวนะเพราะว่าแม่สิบ่มีเวลาเฮ็ดกับข้าวให้ลูกกิน เพิ่นนั่นอยู่ตลาดหมดมื้อ แม่เฒ่า
เออเพิ่นสิขึ้นมากระขับบ่
แล้วนางขายผักตลาดมืดละมาแต่ละมื้อน่ะ
อาคลินิกคิงจะลาไปก่อนพี่น้องเด้อเลยกดไลค์กดแชร์ช่อง น้องน้ำขี้เหี่ยวว่าพี่น้องเด้อบ๊ายบายและอย่าลืมผักช่องปอนบ้านนาเด้อพี่น้องบาย
พอแล้วจ้ะ เอาคลิปนี้กับแม่มอนลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมติดตามคลิปหน้าเด้ออย่าลืมกดแชร์กดไลค์ ซับตะไคร้ให้ช่องน้องน้ำขิงยายหมอนเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็อย่าลืม ติดตามช่องตอนบ้านนานี่เด้อพี่น้องเด้อ บาย